ดอันเพิ่นหยุดงานให้ก็สิพากลับจ้ะ
เขาเห็นหมดละ
เฮ็ดข้าวเช้าแล้วบ่
เออกินแล้ว
เออข้าวเช้ากินแล้วเดี๋ยวจักหน่อยสิว่ากูบ่ทันได้กินข้าว
อ่า อ่า
หาข้าวให้กูกินแหน่
แต่ว่าออกห้อนสันหลังสอดหน้าเอิก
อืม
ตานอนกับเวลาเมื่อลูกเมื่อคืนลูกสามเทียว่าแม่นแจ้ง
เออ
พับผ้าห่มสิจมไปไว้ ไอ้นั่นก็มานอนอีก เอา เบิ้งอันนี้ไป
นั่นแหล้วลูกหลานอยู่ไสเห็นหมดแล้วหั่น
เขาเปิดเบิ้งอยู่
เปิดเบิ่ง
อ๋อบอกเขา
อันยายเราบ่ค่อยรู้เรื่องโทรศัพท์ดอกเราบ่ค่อยรู้เรื่องดอก
ว่าแล้วม
อืมอยู่นำยายสอนแล้วยายสิเมียบ้านแล้วยายขึ้นฮอดบ้าน
ฮะฮะ อ่า
เมียอยู่บ้านแล้ว
เขาวางไหน
อันมาอยู่อันมาอยู่อัน ยายปันสิเมียบ้านแล้ว
เขาเห็น
อีกบ่กี่มื้อก็ได้
อยากอยู่แล้วฮ้อน
มาอยู่จักเดือนละแม่หกเดือนละเนาะรอบนี้เนาะ
ฮ้อนก็ฮ้อนหลาย
อืมอากาศร้อนฝนบ่ตก
นะ ฮ้อนก็ฮ้อน มืดหูมืดเด้อแม่หักอยู่อีตบักต่อยอีตำ
อืม
บักเกมอีเบียโนอี แม่ยายอยากเห็นหน้าหลานอีเบียโนตานอนกับเวลาเมื่อลูกเมื่อคืนลูกสามเทียว่าแม่นแจ้ง
เออ
พับผ้าห่มสิจมไปไว้ ไอ้นั่นก็มานอนอีก เอา เบิ้งอันนี้ตานอนกับเวลาเมื่อลูกเมื่อคืนลูกสามเทียว่าแม่นแจ้ง
เออ
พับผ้าห่มสิจมไปไว้ ไอ้นั่นก็มานอนอีก เอา เบิ้งอันนี้ไปก่อนตัว
เออ
โอ้ที่เกิดน้ำเดียวเนี่ยครอบครัวเดียวกัน
อืม เออ อืม
แม่บ่เศร้าก็บักเกมอีเปม
อืม เอาไผไผแน่เอา
ก็
ไล่ให้หมดเด้อ
บักเพ บักเกม
อืม
อีหยัง
เออเว้าจังใดก็เว้าโลด
เอา
อยากเมียบ้านบ่แม่นบ่
เออ
บ่อยากอยู่กรุงเทพแล้ว
มันหนักมันเหนื่อยไล่หูไล่ตาอยู่เรียบ
เออเว้าจังใดก็เว้าโลด
เอา
อยากเมียบ้านบ่แม่นบ่
เออ
บ่อยากอยู่กรุงเทพแล้ว
มันหนักมันเหนื่อยไล่หูไล่ตาอยู่เรียบแต่ทางนี้ว่าว่ามันแก้มก็เจ็บอันนั้นนี่ไปอีกนึงก็เจ็บขึ้นมาสามเทียอยากอยู่แล้วฮ้อน
เออ มาอยู่จักเดือนละแม่หกเดือนละเนาะรอบนี้เนาะ
ฮ้อนก็ฮ้อนหลาย
อืมอากาศร้อนฝนบ่ตก
นะ ฮ้อนก็ฮ้อน มืดหูมืด
ไผอีกละบาดเอา
บัก เกมอีเบียโน
ไอ้โหนงไอ้หยังก็ไล่ไปตัวลูกหลานมีจักคนบาดนี้
บักเกมอีเบียโน อีพิง
นั่นแหล้วลูกหลานอยู่ไสเห็นหมดแล้วหั่น
เขาเปิดเบิ่งอยู่
เปิดเบิ่ง
อ๋อบอกเขา
อันยายเราบ่ค่อยรู้เรื่องโทรศัพท์ดอกเราบ่ค่อยรู้เรื่องดอก
ว่าแล้ว
อืมคุยได้
เฒ่าโบราณแม่ใหญ่อยากเบ้าน้ำบักเกมแม่
คือฮอดหลานชายแฮง
เออเกินฮอดหัก
คือฮอดแฮง
หักบักเกม
เอาฮักไผอีกละบาดเอา
บัก เกมอีเบียโน
ไอ้โหนงไอ้หยังก็ไล่ไปตัวลูกหลานมีจักคนบาดนี้
บักเกมอีเบียโน อีพิงแม่ย่านบ่ยืนอยู่
โรคประจำโอ้ยอายุยืนละเนาะอยู่อีกน้ำลูกน้ำหลานจักสิบปีพุ่นอ่ะ
โอ้บ้าน
เดี๋ยวสิว่าบ่ยืน
บ้านนั่นไปใส่บ่ได้แล้วเด้อแม่หักอยู่อีตบักต่อยอีตำ
อืม
บักเกมอีเบียโนอี แม่ยายอยากเห็นหน้าหลานอีเบียโน
ยายปันสิเมียบ้านแล้ว
เขาเห็น
อีกบ่กี่มื้อก็ได้เออเว้าจังใดก็เว้าโลด
เอา
อยากเมียบ้านบ่แม่นบ่
เออ
บ่อยากอยู่กรุงเทพแล้ว
มันหนักมันเหนื่อยไล่หูไล่ตาอยู่เรียบโอ้สินั่งกับหมองแค่
อืม
อ๋อเทนหงถวยยังกินบ่บ่ ใส่แล้วหน้าหลานน่ะ ฮะ
ถ่ายวิดีโอส่งให้ลูกหลานนั่นแหล้วลูกหลานอยู่ไสเห็นหมดแล้วหั่น
เขาเปิดเบิ่งอยู่
เปิดเบิ่ง
อ๋อมึงบอกเขา
อันยายเราบ่ค่อยรู้เรื่องโทรศัพท์ดอกเราบ่ค่อยรู้เรื่องดอก
ว่าแล้ว
อืมเพิ่นว่าอั่นมาอยู่นี่กูบ่มีหม้องย่างว่าซั่นหวะอืม
นั่งอยู่ก็หมองทีนี้
อืม ไปยากมายากตาก็บ่เห็นหุงข้าวเช้าแล้วบ่
เออกินแล้ว
เออข้าวเช้ากินแล้วเดี๋ยวจักหน่อยสิว่ากูบ่ทันได้กินข้าว
อ่า อ่า
หาข้าวให้กูกินแหน่
แต่ว่าออกห้อนสันหลังสอดหน้าเอิก
อืม
แต่ทางนี้ว่าว่ามันแก้มก็เจ็บอันนั้นนี่ไปอีกนึงก็เจ็บขึ้นมาสามเที่ยจาก
เออ เราใส่บ่เป็นโทรศัพท์
ใส่บ่เป็นกดเปิดก็บ่เป็น
จ้ะ ใส่บ่เป็นเปิดบ่เป็น
อ่า
ถ้าลูกอันกดให้โทรให้อันนี่ก็ ก็จังค่อยข้าวเช้าแล้วบ่
เออกินแล้ว
เออข้าวเช้ากินแล้วเดี๋ยวจักหน่อยสิว่ากูบ่ทันได้กินข้าวหาข้าวให้กูกินแหน่
อ่า อ่า แต่ว่าออกห้อนสันหลังสอดหน้าเอิก
อืม
ย่างวิน
อืม
ไล่ตาเสมือน
เออ
บ่คือเกาหลายเถ่าขาก็อ่อนเด้อทกทกขาก็อ่อน
จ้า ยายปัน
ย่างวิน
อืม
ไล่ตาเสมือน
เออ
บ่คือเกาหลายเถ่าขาก็อ่อนเด้อทกทกขาก็อ่อน
จ้า ยายปันเกมผู้เดียวร้านคนอื่นได้ยินก็เสียใจเลยเนี่ยไล่ลูกหลานมีจักคน
เอ อหักว่าเกม เออ
อยู่น้ำยายสอนแล้วยายสิเมียบ้านแล้วยายขึ้นฮอดบ้าน เมียอยู่บ้านแล้ว
เขาวางไหน
อันมาอยู่อันมาอยู่อันมาอยู่น้ำยายสอนแล้วยายสิเมียบ้านแล้วยายขึ้นฮอดบ้าน เมียอยู่บ้านแล้ว
เขาวางไหน
อันมาอยู่อันมาอยู่อัน
เด้อแม่หักอยู่อีตบักต่อยอีตำ
อืม
บักเกมอีเบียโนอี แม่ยายอยากเห็นหน้าหลานอีเบียโนก็บักเกมอีเปม
อืม เอาไผไผแน่เอา
อี ก็
ไล่ให้หมดเด้อ
บักเพ บักเกม
อืม
อีหยัง
ยายยายอยากเว้าน้ำลูกหลาน เอายายเว้าขึ้นฮอดผู้ใดแน่เมียบ้านเนี่ยขึ้นฮอดไผแน่
สิเว้ายังไงกูเว้าจั่งใด
คุยได้
เฒ่าโบราณแม่ยายอยากเว้านำบักเกมแม่ นี่
ขึ้นฮอดหลานชายแฮง
เออเกินฮอดฮัก
ขึ้นฮอดแฮง
ฮักบักเกม
เอาฮัก ยายยายอยากเว้าน้ำลูกหลาน เอายายเว้าขึ้นฮอดผู้ใดแน่เมียบ้านเนี่ยขึ้นฮอดไผแน่
สิเว้าจังไดกูเว้าจังไดฮะ
ยายเราหลงหน้าหลงหลัง
หลงคักว่าเมื่อคืน
อืมจำชื่อลูกได้บ่ลูกชื่อว่าจังไหนเนี่ย
เกสร
เออเยี่ยม กิน
ไปทางนี้ว่าว่ามันแก้มก็เจ็บอันนั้นนี่ไปอีกนึงก็เจ็บขึ้นมาสามเที่ย
เออ นั่นแล้วลูกหลานอยู่ไสเห็นหมดแล้วหัน
เขาเปิดเบิ่งอยู่
เปิดเบิ่ง
อ๋อบอกเขา
อันยายเราบ่ค่อยหูเรื่องโทรศัพท์ดอกเราบ่ค่อยรู้เรื่องดอก
ว่าแล้ว
อืมข้าวเช้าแล้วบ่
เออกินแล้ว
เออข้าวเช้ากินแล้วเดี๋ยวจักหน่อยสิว่ากูบ่ทันได้กินข้าว
อ่า อ่า
หาข้าวให้กูกินแน่
แต่ว่าออกห้อนสันหลังสอดหน้าเอิก
อืมไปกลับแล้วแม่ อีกห้ามื้อ
เขาเห็น
อันทางร้านเพิ่นหยุดอันเพิ่นหยุดงานให้ก็สิพากลับจ้ะ
เขาเห็นหมดล่ะไปทางนี้ว่าว่ามันแก้มก็เจ็บอันนั้นนี่ไปอีกนึงก็เจ็บขึ้นมาสามเที่ยไหม
เห็น เออ ยายเราหลงหน้าหลงหลัง
หลงคักว่าเมื่อคืน
อืมจำชื่อลูกได้บ่ลูกชื่อว่าจังไหนเนี่ย
เกสร
เออเยี่ยม กินอืม
โรสินั่งกับมอง อ๋อเทนหงถวยยังกินบ่บ่ ใส่แล้วหน้าหลานน่ะ ฮะ
ถ่ายวิดีโอส่งให้ลูกหลาน
ไปทางนี้ว่าว่ามันแก้มก็เจ็บอันนั้นนี่ไปอีกนึงก็เจ็บขึ้นมาสามเที่ย
เออ เออ
นอนตัว โอ้ที่เกิดน้ำเดียวเนี่ยครอบครัวเดียวกัน
อืม เออ อืม
แม่บ่สั่งเด้อแม่หักอยู่อีตบักต่อยอีตำ
อืม
บักเกมอีเบียโนอี แม่ยายอยากเห็นหน้าหลานอีเบียโนจัก
เราใส่บ่เป็นโทรศัพท์
ใส่บ่เป็นกดเปิดก็บ่เป็น
จ้ะ ใส่บ่เป็นเปิดบ่เป็น
อ่า
ถ้าลูกอันกดให้โทรให้อันนี้ก็ ก็จังค่อยคุย
นอนตัว
อืม
โอ้ที่เกิดน้ำเดียวเนี่ยครอบครัวเดียวกันแม่บ่ซัก
เออ นั่นแล้วลูกหลานอยู่ไสเห็นหมดแล้วหัน
เขาเปิดเบิ่งอยู่
เปิดเบิ่ง
อ๋อบอกเขา
อันยายเราบ่ค่อยหูเรื่องโทรศัพท์ดอกเราบ่ค่อยรู้เรื่องดอก
ว่าแล้ว
อืมอยู่น้ำยายสอนแล้วยายสิเมียบ้านแล้วยายขึ้นฮอดบ้าน
ฮะ ฮะ
เมียอยู่บ้านแล้ว
เขาวางไหน
อันมาอยู่อันมาอยู่อันข้าวเช้าแล้วบ่
เออกินแล้ว
เออข้าวเช้ากินแล้วเดี๋ยวจักหน่อยสิว่ากูบ่ทันได้กินข้าว
อ่า อ่า
หาข้าวให้กูกินแน่
แต่ว่าออกห้อนสันหลังสอดหน้าเอิก
อืม
ตานอนกับเวลาเมื่อลูกเมื่อคืนลูกสามเที่ยว่าแม่นแจ้ง
เออ
พับผ้าห่มสิจมไปไว้ แล้วนึงก็มานอนอีกเอ้า เบิ่งอันนี้ไป
ไปกลับแล้วแม่ อีกห้ามื้อ
เขาเห็น
อันทางร้านเพิ่นหยุดอันเพิ่นหยุดงานให้ก็สิพากลับจ้ะ
เขาเห็นหมดล่ะ
เฮ็ดคุยได้
เฒ่าโบราณแม่ใหญ่อยากเบ้าน้ำบักเกมแม่
คือฮอดหลานชายแฮง
เออเกินฮอดหัก
คือฮอดแฮง
หักบักเกม
เอาฮักคุยได้
เฒ่าโบราณแม่ใหญ่อยากเบ้าน้ำบักเกมแม่
คิดฮอดหลานชายแฮง
เออเกินฮอดฮัก
คิดฮอดแฮง
ฮักบักเกม
เอาฮักคุยได้
เฒ่าโบราณแม่ใหญ่อยากเบ้าน้ำบักเกมแม่
คิดฮอดหลานชายแฮง
เออเกินฮอดฮัก
คิดฮอดแฮง
ฮักบักเกม
เอาฮัก
ตานอนกับว่าลำมาลูกเมื่อคืนลูกสามเทียว่าแม่นแจ้ง
เออ
พับผ้าห่มสิโจมไปไว้ แล้วนึงก็มานอนอีก เอ้า เบิ่งอันนี้
อืม
บักเกมอีเปม
เอาไผไผแน่เอา
ก็
ไล่ให้หมดเด้อ
บักเพ บักเกม
อืม
อีหยังก่อนตัว
เออ
โอ้ที่เกิดน้ำเดียวเนี่ยครอบครัวเดียวกัน
อืม เออ อืม
แม่บ่สั่งเด้อแม่หักอยู่อีตบักต่อยอีตำ
อืม
บักเกมอีเบียโนอี แม่ใหญ่อยากเห็นหน้าหลานอีเบียโนเด้อแม่หักอยู่อีตบักต่อยอีตำ
อืม
บักเกมอีเบียโนอี แม่ใหญ่อยากเห็นหน้าหลานอีเบียโนก็อีน้อย
น้อยๆน้องน้องเปียโนบ่
เบียโน
น้อง
เกิน
พิง
อีเบียโน
เออ
ก็ฮอดไผละอีหวานก็อีน้อย
น้อยๆน้องน้องเปียโนบ่
เบียโน
น้องพิง
เกิน อีเบียโน
เออ
ก็ฮอดไผละอีหวาน
เกมผู้เดียว